ลัคนาสิงห์เดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ขอพูดแบบคนวางแผนชีวิตเลยนะคะ เดือนนี้คือโหมด เคลียร์สัญญา จัดเงินร่วม ตั้งขอบเขต แบบจริงจัง แต่ได้ผลค่ะ คุณลองสังเกตตัวเองหน่อย ช่วงนี้มีเรื่องค้างคาที่ต้องตกลงกับคนอื่นไหม งาน ดีล ความสัมพันธ์ ที่คุยแล้วเหมือนยังไม่จบสักที ถ้ามี บอกเลยเดือนนี้มันจะถูกดันให้จบให้ชัดค่ะ เหตุผลสั้นๆ จากดาวจรเทียบเรือนลัคนานะคะ เป็นแนวโน้ม เดือนนี้อาทิตย์เดินจากเรือนที่ เจ็ด ไปเรือนที่ แปด ของลัคนาสิงห์ แปลเป็นง่ายๆก็คือ ต้นเดือนเรื่องคู่ค้า คู่สัญญา คนที่ต้องคุย ต้องตกลง เด่นมากค่ะ แล้วกลางเดือนจะลึกขึ้นเป็น เงินร่วม ข้อตกลง ความไว้ใจ เรื่องที่ต้องเคลียร์ให้จบ แถมมีจุดเปลี่ยนชัดๆ อีก สอง จุดค่ะ เสาร์ย้ายจากเรือน แปด ไปเรือน เก้า ช่วงกลางเดือน แปลเป็นง่ายๆก็คือ จากเคลียร์ภาระลึกๆ ไปโหมดเอกสาร กฎกติกา ขั้นตอน ช้าได้แต่ต้องชัวร์ค่ะ แล้วพฤหัสอยู่เรือน สิบสอง แปลเป็นง่ายๆก็คือ งานหลังบ้านไปได้ แต่เงินก็รั่วเงียบๆได้เหมือนกัน ต้องคุมค่ะ โอเค เข้าเนื้อเลย จุดเด่นของลัคนาสิงห์เดือนนี้คือ ดีลและคนร่วมงานเด่น คุยแล้วทำให้งานเป็นรูปธรรมได้ค่ะ เหมือนเช็คบิลก่อนจ่ายอะค่ะ ถ้าคุณเช็คดี เดือนนี้คุณจ่ายถูกบิลและได้ของครบค่ะ จุดต้องระวังคือเงินร่วม ค่าใช้จ่ายแอบแฝง และการเดาใจกันในความสัมพันธ์ เพราะเรือน เจ็ดถึงแปด ถูกเน้น พอเงียบใส่กันทีเดียว เรื่องมันจะบานเหมือนจัดบ้านก่อนพายุไม่ทันค่ะ พายุไม่ได้แปลว่าโลกแตกนะ แต่แปลว่าต้องจัดระบบค่ะ วิธีเสริมดวง สาม ข้อทำได้จริง แบบไม่ต้องพึ่งดวงฟ้าประทาน หนึ่ง ทำ checklist สัญญา ห้า ช่อง งานที่ทำ วันส่ง เงินงวด ขอบเขต และเงื่อนไขยกเลิก แล้วส่งสรุปทุกครั้งค่ะ สอง แยกเงิน สอง กองทันที เงินส่วนตัว versus เงินร่วมหรือเงินโปรเจกต์ กันงง กันรั่ว สาม ตั้งกติกาความสัมพันธ์หนึ่งข้อที่ทำได้จริง เช่น ไม่คุยเรื่องหนักตอนดึก หรือคุยแล้วต้องสรุปหนึ่งประโยค จบค่ะ ทำครบคือชีวิตนิ่งขึ้นแบบมงลงไปเลยค่ะคุณค่า ก่อนที่จะไปเรื่องการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพกันต่อ อย่าลืมติดตาม ถูกใจ และแชร์คำทำนายดีๆ แบบนี้ให้คนที่คุณรักนะคะ พร้อมแล้วมาฟังกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการงานนะคะ เหตุผลสั้นๆ จากดาวจรเทียบเรือนลัคนา อาทิตย์เน้นเรือนเจ็ดต้นเดือน งานจะเด่นที่ลูกค้า พาร์ทเนอร์ การเจรจา แปลเป็นง่ายๆก็คือ เดือนนี้งานชนะได้ด้วยคำพูดและเอกสาร ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ค่ะ เปรียบเทียบเหมือนเวลาสั่งของออนไลน์ ถ้าไม่เช็คสเปค ไม่เช็ควันส่ง เดี๋ยวได้ของไม่ตรงใจแล้วมันนอยทีหลัง ทางรอดคือ จบดีลด้วย สาม บรรทัด ทำอะไร ส่งเมื่อไหร่ ใครรับผิดชอบอะไร แล้วเก็บหลักฐานไว้ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินนะคะ แกนเรือนสองถึงแปดถูกเน้น แปลเป็นง่ายๆก็คือ เงินส่วนตัวกับเงินร่วมต้องแยก ไม่งั้นจะมึนค่ะ มีโอกาสเคลียร์เงินค้าง เงินงวด เรื่องภาษี ประกันให้เป็นระบบได้ แต่จุดต้องระวังคือรายจ่ายแอบแฝง เพราะพฤหัสอยู่เรือน สิบสอง แบบเงียบๆ เหมือนมือถือแบตเสื่อม แต่ไม่ได้ดับทันที แต่มันค่อยๆไหล ถ้าไม่ปิดแอปหลังบ้านนะ หมดไวมากค่ะ ทางรอดคือ ตั้งงบฉุกเฉินก่อนหนึ่งก้อน แล้วคุมรายจ่ายจุกจิกให้ได้ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักนะคะ เรือนเจ็ดเด่น คือความสัมพันธ์คุยกันลงตัวได้ ถ้าตกลงกติกา แต่พออาทิตย์เดินเข้าเรือนแปดกลางเดือน เรื่องความไว้ใจจะไวมาก แปลเป็นง่ายๆก็คือ อย่าเดา อย่าเงียบ เพราะยิ่งเงียบยิ่งตีความเอง คุณลองสังเกตตัวเองนะ ช่วงนี้คุณหงุดหงิดเพราะคำพูดเล็กๆ แล้วจริงๆ มันคือเรื่องใหญ่ที่ยังไม่คุยใช่ไหม ทางรอดคือ พูดประโยคเดียวก่อนว่าไม่โอเคเรื่องอะไร แล้วค่อยคุยรายละเอียด จบค่ะ ปิดท้ายเรื่องสุขภาพนะคะ ภาพรวมเดือนนี้พลังงานขึ้นลงยาก เหนื่อยจากความคิดและการนอน เป็นแนวโน้ม เพราะงาน คน ข้อตกลงแน่น จุดที่ควรดูแลคือการนอน พักสายตา และความเครียดสะสม วิธีดูแลง่ายๆ นอนให้เป็นเวลา สี่ วันติด เดินเบาๆ สิบห้า นาทีหลังอาหาร แล้วปิดจอก่อนนอน สามสิบ นาที เหมือนชาร์จแบตก่อนออกจากบ้าน ไม่งั้นทั้งวันจะวิ่งหาปลั๊กค่ะ สรุปภาพรวมเดือนนี้ของลัคนาสิงห์นะคะ ต้นเดือนเด่นเรื่องคนและดีล กลางเดือนต้องเคลียร์เรื่องลึกๆ โดยเฉพาะเงินร่วมและความไว้ใจ ถ้าคุณชัดเรื่องข้อตกลง แยกเงินให้เป็น แล้วพูดตรงก่อนเรื่องบาน เดือนนี้จะไปได้สวยมากค่ะ แล้วคุณล่ะ ตอนนี้เรื่องไหนค้างที่คุณจะเริ่มเคลียร์ก่อนเป็นอันดับแรก งาน เงิน หรือความสัมพันธ์ แล้วมาเจอกันใหม่ในเดือนหน้า ขอให้โชคดี มีชัยกันทุกท่านค่ะ